ลานาเอ้ยพี่เป็นคนตามตอยง่อยป้ามันเสียขาสินซาตาบ่สมคำขาแพงพันละหนเสียงวันวานได้ฟังแล้วใครได้น้อสิได้ควมความที่เพิ่นเก่าอ่างแต่ถามขอต่อคำผมนั้นดำปอดปีพี่ป้าได้มากกาเธึงจะกายได้ยอมทนนางโดนได้หลงคอาม มองเห็นเขาคือน <H aki? S 2> <No. S 3> ั่งป่าตัวนันดำคือกากายานอมไปใสคุณก้นไปครับว่าจังไดให้ให้เพิ่งยับเขาใกล้ๆได้บ่อ๋ออยากยับเข้มาาใกล้ๆกันยับข้มาาใกล้ๆเปนตัวเนาะเนี่ยเบิ่งใกล้ๆแห่งขาวแหงงามแต่เนาะลานเอ้ยเจ้านั้นข่าวคือใครไก่คือดินแผ่นฟ้านักนาเติมเทวีเกิดมาในชาตินี้ สี่อเบิ้งให้เต็มตาบุญพระลาบนำพากระาางมันสิทนกันเมื่อนอนฝั่นอยู่ในบ้านให้ใจบ้านสมสินลานะเอ้ยจังหอดมือมือมอื่นขันแม่นได้พอพอเห็นหน้าเจ้าก็ว่าบุนคนงามอออออ